มินิเค้ก10 บาทในช่วงที่วัตถุดิบราคาแพงแพงจะรอดไหมนะมาดูกัน เริ่มต้นที่การทำเนื้อเค้กใช้แป้งเค้ก 75 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 90 กรัม หรือ 7 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือ 1 หยิบมือ ผงฟู 1 ช้อนชา น้ำ 30 ml ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องได้เลย น้ำมันพืช 48 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชากับอีกเศษ1/4 ช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน เอาให้เข้ากันแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ นำ SP มา 7.5 กรัม หรือ 1 ช้อนชาครึ่งป้ายไปที่หัวตี SP จำเป็นต้องใช้นะคะ เขาจะช่วยให้เนื้อเค้กนุ่มแล้วก็ฟู SP สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็สั่งออนไลน์โลด ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา 5 นาที ในระหว่างที่ตีให้คอยปาดโถตีเป็นระยะระยะด้วยนะคะ หลังครบ 5 นาทีส่วนผสมจะข้น ฟู ขาวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 1 นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ เนื้อเค้กจะได้เนียนขึ้น นำถาดขนาด 10x10 นิ้วที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบมา เทเนื้อเค้กที่ตีแล้วลงไป ปาดเนื้อเค้กให้ทั่วถาด กระแทกพิมพ์แรงๆ 3-4 ครั้ง นำขนมเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้วใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อบที่ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15-20 นาที หรือจนกระทั่งสุก เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาอบที่แตกต่างกันนะจ๊ะ ป้าป้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน อบในหม้ออบลมร้อน หรือว่านำไปนึ่งได้ไหม คลิปนี้ป้าไม่ได้เทสไว้เนื่องจากว่าพิมพ์มันใหญ่อะค่ะ ไม่สามารถเข้าซึ้งหรือเข้าหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันของป้าได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลังอบหน้าขนมจะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ จับพิมพ์กระแทกแรงๆ 3-4 ครั้งทันทีหลังนำออกมาจากเตาอบ คว่ำพิมพ์ลงบนตะแกรง ยกพิมพ์ขึ้น ค่อยๆลอกกระดาษรองอบออก แล้วพักเค้กทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนตัด ถ้าเป็นไปได้นำไปแช่เย็นก่อนตัดก็ดีนะคะ รอยตัดจะสวยคมขึ้นเมื่อเย็นสนิทแล้วตัดขอบทั้ง 4 ด้านออกเพื่อความสวยงาม จากนั้นตัดแบ่งเค้กออกเป็น 36 ชิ้น แน่นอนค่ะ ขีดเส้นไม่เบี้ยวไม่ใช่ป้าหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าคว่ำหน้าแล้วตัดเนี่ยหน้าเค้กมันจะหลุดออกแบบนี้นะคะ ถ้าไม่หลุดจะใช้มือลอกออกก็ได้ หรือถ้าไม่ลอกจะเก็บไว้ก็ได้ นำพลาสติกพันเค้กมาในคลิปป้าใช้พลาสติกขนาด 2.5 x 13 นิ้ว ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขายนะคะ ถ้าหาซื้อไม่ได้ป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์ จับตัวพลาสติกพับครึ่งแล้วตัด จากนั้นก็นำแผ่นพลาสติกมาพันเค้ก เดี๋ยวให้ดูความนุ่มของเนื้อเค้กนิดนึงก่อนค่ะ นี่นุ่มจริงอะไรจริงไม่ได้โม้ นำพลาสติกที่ตัดไว้มาพันรอบเค้กแล้วติดด้วยสกอตเทปใสหรือจะติดสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็ได้ ถ้าใช้สติกเกอร์น่ารักน่ารักอย่าลืมบวกต้นทุนเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ จากนั้นก็นำเค้กที่ได้ไปตกแต่งตามต้องการสำหรับการแต่งหน้าเค้กวันนี้ป้าจะใช้วิปครีมบีบบนเค้กทุกชิ้นนะคะนำวิปครีมตัวที่ชอบมาตีจนกระทั่งขึ้นฟู วันนี้ป้าใช้ Rich Eco Whip ตัวนี้นะ ที่เลือกใช้เพราะว่าอร่อยเราก็ถูกด้วย แต่ในเรื่องของการทนความร้อนอาจจะทนความร้อนได้ไม่เท่าซันวิปนะจ๊ะ ถ้าใครจะใช้ซันวิปก็ใช้ได้ แต่ต้องไปคิดและคำนวณต้นทุนเองอีกที ในการตีวิปครีม วิปครีมที่นำมาใช้งานจะต้องเย็นจัดๆแต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็ง แล้วตีด้วยความเร็วกลางการตีนะคะ
ใน
อย่าเทวิปครีมลงโถตีมากเกินไป เพราะว่าไม่อย่างนั้นวิปครีมมันจะไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควร เมื่อวิปครีมขึ้นฟูแล้ว ถ้าอยากให้วิปครีมเนียนขึ้น สามารถตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสักครู่ได้ค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศเนื้อวิปครีมเขาก็จะเนียนขึ้น บีบวิปครีมลงบนเนื้อเค้ก เดี๋ยวขออนุญาตบีบบนเครื่องชั่งให้ดูเลยนะคะ อยากให้เห็นว่า 1 ชิ้นใช้วิปครีมประมาณกี่กรัม ชิ้นนี้ 6 กรัม วิปครีมป้าใส่ในถุงบีบแล้วตัดปลายถุงนะคะ ไม่ได้ใช้หัวบีบ จากการทดลองชั่งมาเค้ก 1 ชิ้น ป้าจะใช้วิปครีมอยู่ที่ประมาณ 6-7 กรัม ใครจะบีบเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ต้องไปคิดต้นทุนใหม่เองนะ แล้วเดี๋ยวในช่วงของการคำนวณต้นทุน ป้าจะคิดว่าเค้ก1ชิ้นใช้วิปครีม 8 กรัม อันนี้คือคิดเผื่อไว้ให้ ถ้าใครตีวิปครีมไม่ขึ้นฟูหรือขึ้นฟูไม่เต็มที่ มันจะเปลืองวิปครีมมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะดูแบนๆทำให้เราต้องบีบวิปครีมเพิ่ม หลังบีบวิปครีมแล้วเราสามารถนำ filling รสชาติต่างๆมาบีบเพื่อเพิ่มสีสันและความอร่อยได้ตัว filling ลักษณะถุงจะเป็นแบบนี้นะคะ แมคโครมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขาย ถ้ายี่ห้อที่โชว์อยู่เนี่ย ที่แมคโครถุงหนึ่ง 900 กรัมจะอยู่ที่ประมาณ 35 บาท จะมียี่ห้อ Best Food ด้วยนะคะ อันนั้นก็อร่อยดีแต่ว่าราคาจะแพงขึ้นหน่อยนึง เมื่อบีบ filling แล้วก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบได้เลยนะคะ อาจจะใช้เป็นพวกผลไม้สดลองเลือกดูอะไรราคาไม่แพงเราก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างเช่นอันนี้จะเป็นองุ่น แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพาสเล่ พาสเล่วันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครค่ะ กล่องนี้ 25 บาท เยอะอยู่นะ ใช้แต่งเค้กได้แบบเป็นร้อยๆชิ้นเลยแหละ ชิ้นถัดมาป้าจะใช้ filling รสสตรอเบอรี่ เค้ก1ชิ้นป้าจะใช้ filling อยู่ที่ประมาณ 10-11 กรัม แต่เดี๋ยวในส่วนของการคำนวณต้นทุน ป้าจะคิดว่าใช้ filling ที่ 12 กรัมนะคะ คิดเผื่อไว้ให้นิดนึงเยลลี่ลูกกลมๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ แมคโครมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขาย เลือกใช้เยลลี่ที่สีสันตัดกับ filling ก็ได้นะคะ อันนี้มันจะกลืนกันไปหน่อย ไม่อยากบีบ filling เราจะโปะฝอยทองลงไปเลยก็ได้ฝอยทองมีหลายเกรดนะ
ฝอย
เกรดที่ป้าใช้โลนึงจะอยู่ที่ประมาณ 200-250 ประมาณนี้ ใช้ไม่เยอะนะยีให้มันฟูๆค่ะ อย่างชิ้นนี้ใช้ฝอยทองแค่ 4 กรัมเอง แปะแผ่นทอง food grade ลงไป ย้ำต้องเป็นแผ่นทอง food grade นะ แผ่นทองที่ป้าใช้ป้าฝากเขาหิ้วมาจากอเมริกานะคะ กระปุกหนึ่งประมาณ 200 กว่าบาท ใช้ไม่เยอะค่ะ กระปุกหนึ่งใช้ได้นานมาก เดี๋ยวถ้าหาตัวที่ป้าใช้เจอจะแปะลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่มีลิงก์แปลว่าหาไม่เจอ โอเค ชิ้นถัดมาที่ป้าบีบอยู่นี้จะเป็น filling รสช็อกโกแลต แล้วป้าก็จะวางเจ้าคุกกี้จิ๋วๆตัวนี้ลงไป ทำความเข้าใจกันก่อนนะ การวางคุกกี้ลงไปบน filling หรือวิปครีม คุกกี้ต่างๆเขาจะไม่กรอบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม เนื่องจากว่า filling หรือวิปครีมเขาจะมีความชื้น ถ้าวางพวกมัชเมลโล่หรือว่าเม็ดน้ำตาลแบบต่างๆ เขาก็จะมีการละลายให้เห็นนะจ๊ะ มัชเมลโล่วางแบบนี้อาจจะมีการชื้นๆขึ้นนะคะ คือไม่ได้แบบเละยุ่ย เยลลี่พวกนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าวางบน filling หรือวิปครีมเขาก็จะมีการชื้นขึ้นเล็กน้อย คือบอกไว้ก่อนเฉยๆ ไม่ใช่ว่าแบบชื้นเละน่าเกลียดไม่ใช่นะคะ ยังโอเคอยู่ พวกถุงเล็กที่ 19 บาท 50 สตางค์เนี่ย ป้าซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ ใครจะทำขายจริงจัง ซื้อถุงใหญ่จากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็ได้ ต้นทุนมันจะถูกลง เดี๋ยวป้าจะวางเจ้าคุกกี้จิ๋วอีกสักชิ้นค่ะ แต่อันนี้ใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะ ปาดครีมออก ใช้บิสกิตกระต่ายตัวนี้ก็น่ารัก ปาดครีมตรงกลางออก ตอนวางตกแต่งใช้แค่ซีกเดียวก็พอ กระต่ายตัวนี้ป้าซื้อมานานแล้วนะ จาก CJ Lotus ก็น่าจะมีขายกระปุกหนึ่งน่าจะ 40 บาทถ้าจำไม่ผิด ขึ้นราคาหรือยังไม่แน่ใจนะคะ ดอกไม้กินได้อันนี้ป้าปลูกเองนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็ดอกเยอะด้วยค่ะ ประหยัดดีเมื่อไหร่จะใช้งานก็เด็ดมาใช้ กระถางหนึ่งแบบไม่ถึง 40 บาทอะใครสนใจป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์ อันนี้ป้าลองเอาขนมใส่กล่อง TL02S ให้ดูนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขาย 1 กล่องใส่ได้ 2 ชิ้น แต่ว่าขีดเส้นใต้ 2 เส้น พลาสติกพันเค้กมันจะสูงชนฝากล่อง อาจจะต้องมีการตัดพลาสติกพันเค้กออกเล็กน้อยนะ อ๋อขนมถ้าเกิดว่าวางดอกไม้กินได้ ตอนจะขายค่อยวาง เพราะว่าถ้าวางทิ้งไว้มันจะเหี่ยวไม่สวย ถ้าจะใส่ขนมหลายชิ้นหน่อย อันนี้ป้าลองใส่กล่องกระดาษให้ดูนะคะ ขนาดกล่องก็ตามนี้เลย กล่องตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนี่แหละ 1 กล่องใส่เค้กได้ 9 ชิ้น แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ ขอบพลาสติกพันขอบเค้กเนี่ยมันจะสูงเกินกล่อง อาจจะต้องมีการตัดออกเล็กน้อย ป้าหนูขี้เกียจมาตัดความสูงของพลาสติกพันเค้ก มีกล่องเบอร์ไหนที่ใส่ได้พอดีโดยไม่ต้องตัดไหม จริงๆมันก็น่าจะมีแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เอามาใส่กล่องให้ดู เอามาใส่ให้เป็นไอเดียเฉยๆนะคะ ป้ารื้อเอามาจากกล่องเก่าๆที่มีอยู่ที่บ้านไม่ได้หาซื้อใหม่ ยังไงเราสามารถหากล่องที่สูงกว่าพลาสติกพันขอบเค้กมาใช้งานได้นะ ต้องขออภัยจริงๆ ป้ามีกล่องแค่นี้ที่บ้าน ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก1สูตร 33 บาท 43 สตางค์ 1 สูตรตัดได้ 36 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กต่อชิ้นจะอยู่ที่ 93 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้น รวมวิปครีม รวม filling และของตกแต่งแล้วอยู่ที่ 4 บาท 40 สตางค์ ของตกแต่งที่วางด้านบนพยายามคำนวณอย่าให้เกินบาท 50 สตางค์นะคะ หรือ 2 บาทก็พอไหวอยู่แต่กำไรเราก็จะหายไปนะ เหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่อง ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ในเรื่องของราคาขายถ้าใครคิดว่าขาย 10 บาทไม่ไหว ก็อาจจะปรับเป็นขายส่ง 10 บาท ขายปลีก 12 บาทก็ได้นะคะ ยังไงลองคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบของตัวเอง บวกกำไรที่พอใจเราตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ ขนมที่ทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 2-3 วัน แต่ถ้ามีผลไม้ มีใบพาสเล่ มีดอกไม้สดอะไรแบบเนี้ย ระยะเวลาในการเก็บรักษามันจะสั้นลงเพราะว่ามันอาจจะมีการเหี่ยวได้